เป็นอีกครั้งของ Wealthy DIY ค่ะ ที่เรามีโอกาสได้มาพูดคุยกับผู้คนในแวดวงอสังหาริมทรัพย์นะคะ แต่ว่าท่านนี้เนี่ยต้องบอกว่าน่าสนใจจริงๆค่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบหาเงินชอบเก็บเงินมาตั้งแต่เด็กเลย จนกระทั่งพออายุ ยี่สิบหก เนี่ยมี Big Investment ให้ตัวเองด้วยการทำ Service Apartment วันนี้เราอยู่กับคุณพีระพงศ์จรูญเอก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณการครับ
โอ้โห วันนี้บุกมาถึง Knightsbridge เลยนะคะ
ยินดีต้อนรับครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการของ Origin ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ
มีกี่โครงการนะตอนนี้ทั้งหมด
อ่าตอนนี้เปิดมาแล้วแปดโครงการครับ
อืม
ครับ
แปดโครงการแต่ว่าน่าสนใจตรงที่โฟกัสตรงแถว
ฮะ บางนาแบริ่งครับสมุทรปราการ
Bearing อืม ทำไมเลือกแถวนี้คะเนี่ย
ครับก็เอ่อจริงๆก็มีมี land bank อยู่แถวนี้นะครับแล้วก็เอ่อเรามองว่าความเจริญของแถวนี้เนี่ยมันจะมีอัตราการขยายตัวสูงนะครับ
อืม อืม
แล้วก็เอ่อที่ผ่านมาก็เป็นอย่างที่เรา plan ไว้นะครับครับ
ค่ะ แพลนไว้คือ
ก็คิดว่าไว้ว่ามันจะเอ่อเติบโตค่อนข้างสูง่โตแน่
โตแน ย่านนี้โตแน่
<laughs> ใช่
ใช่ไหมมาแน่มาตามรถไฟฟ้า
ฮะย่านนี้มาแน่ ใช่ใช่ใช่ฮะ
อืม ก็เกาะมาเลย เกาะรถไฟฟ้ามาเลย
ฮะ ฮะแล้วมันก็มาจริงๆฮะแล้วก็มามาค่อนข้างดีตอบรับดีมากนะครับ
อืม อืม
โดยเฉพาะเอ่อช่วงที่มีวิกฤตอุทกภัยนะครับเราก็เอ่อโชคดีนะครับมาอยู่ในโซนที่เอ่อเป็น
อืม
recommend ที่น้ำไม่ท่วม
อืม
ก็จะมีตอนนี้มี recommend จากเอ่อ research อยู่ประมาณ สามสี่โซน
ค่ะ
จะเป็นเอ่อบางนาแบริ่งเอ่อศรีนครินทร์แล้วก็โซนเอ่อลุมพินี
อืม
สวนลุมอะไรแถวๆนั้น
อืม
ครับ
อ่ะ
ก็เอ่อเป็นว่าเราก็ได้ได้ advantage จากช่วงนั้น
ค่ะ
ครับขายดี
อืม
ฮะ
ก็ใครสนใจแถวบางนงบางนานะ แบริ่งก็มาดูได้
ฮะ
มีหลายโครงการค่ะ เจ็ดแปด โครงการใช่ไหมคะอ่ะคราวนี้มาเข้าเรื่องส่วนตัวกันบ้าง
ใช่ครับใช่ครับ
การปูไปแล้วเมื่อกี้ว่า
ฮะ
โอ้โห ชอบเก็บเงิน ชอบหาเงินตั้งแต่เด็ก
ฮะ ฮะ
ทำ มันมายังไงฮะตรงนี้ หมายถึงพ่อแม่ หรือว่าโตขึ้นมาฉันก็ชอบเก็บเงินแล้วอะไรแบบเนี้ย
เป็น ฮะ ก็ก็เป็นเองครับพอดีเอ่อมีมีพี่ชายกับน้องสาวเขาก็ไม่ได้เป็นพ่อแม่ก็ไม่ได้ เอ่อปลูกฝังมากมายอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ฮะเราคือเราชอบตัวเลขแล้วเราก็เอ่อคือเราเหมือนตอนเด็กๆเนี่ย เอ่อเด็กๆเขาก็ไปเล่นนู่นนี่กันเราก็ชอบแบบเอ๊ะทำไงเราจะมีเอ่อนับเหรียญนับเหรียญในในกระปุกออมสินก่อนตอนเด็กๆเลยตอนนั้นยังเปิดบัญชีไม่ได้
ชอบเก็บเงิน ส่อแววรวยเลยนะเนี่ย ชอบแบบ
ฮะ ฮะ
เด็กคนอื่นเล่นของเล่น อันนี้ชอบนับเหรียญ
ใช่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 ชอบนับแล้วก็เอ่อชอบเล่นเกมเศรษฐีถ้าย้อนไปสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีเกมเศรษฐีเล่นกันใช่มันจะซื้อที่ดินซื้อโฉนด
ใช่ ซื้อที่ดิน
สร้างสร้างโรงแรมให้คนมาพักอะไรอย่างงี้
อ่า อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห
ฮะ ฮะ
อ่ะ
มันคงคงคงเป็น ดี เอ็น เอ ข้างใน
ค่ะ
ฮะ
คือต้องบอกว่าชอบมาแต่ไหนแต่ไรอืม
ใช่ใช่ฮะฮะ
อะไรอย่างนั้นก็เริ่มเก็บพี่น้องก็ใช้ไปฉันเก็บอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
ครับ ครับ ใช่ใช่
อืม
เราก็จะซื้อของเล่นน้อยเอ่อทานพวกอะไรเราก็แบบไม่ค่อยฟุ่มเฟือยเราก็เก็บแล้วก็เอ่อเอาไปพอโตไปฝากบัญชีได้เราก็ไปฝากแบงก์
อืม อืม
แตะองแตะเอียเนี่ยเราก็เอาไปเก็บเกือบหมดแหละใช้นิดเดียว
อืม เออแปลกเนอะการสัมภาษณ์หลายคนแล้วเป็นอย่างนี้คนชอบเก็บก็เก็บอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
คนคนไม่รู้จักเก็บก็ยังไงก็ไม่รู้จักเก็บแต่คนชอบเก็บมันจะเป็นอย่างเงี้ยการเห็นอืม
ฮะ มันก็กลายเป็นว่าเป็นนิสัยกลายไปก็คือเก็บแล้วก็ใช้น้อยทุกวันนี้ก็ยังทานข้าวธรรมดาแบบอืมทุกอย่างธรรมดาหมดครับ
ค่ะ เป็นอย่างนั้นอยู่ อืม
ครับ
อ๋ออ่ะ
ทานข้าวแกง
เขาเรียกเป็น ดี เอ็น เอ ความรวย <laughs> ที่แบบว่า
<laughs> ฮะ
อ่ะก็ก็เลยกลายเป็นคนที่เก็บเงินได้เร็ว
ฮะ ครับ ครับครับ
ถึงได้สร้างโปรเจกต์อะไรที่แบบได้เร็ว
ใช่ครับใช่ครับ ก็เออแล้วพอเราเก็บเงินได้เราก็พยายามเอ่อบริหารเงินตอนแรกตอนเด็กๆไม่รู้หรอกรู้แต่ว่าเออเราเราเป็นเด็กเราไปฝากแบงก์เราได้ดอกเบี้ยพอใจละนะครับพอเริ่มมีความรู้หน่อยก็เอ๊ะดอกเบี้ยเนี่ยมันได้น้อยมากเลยนะการมีเงินอยู่ในธนาคารเนี่ยมันกลายเป็นว่าเงินเรามันน้อยด้อยค่าลงไปเรื่อยๆพยายามหาวิธีลงทุน
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ครับก็ซื้อที่ดินก่อน ครับ
เริ่มซื้อที่ดินก่อนจะทำ service apartment เหรอคะ
อ่าใช่ครับใช่ครับก็ซื้อซื้อแบบแปลงเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
อ๋อ
ไอ้ big investment มันก็โอเคพอพอเราตามมาใช่ใช่ก็ซื้อบ้านซื้ออะไรนิดๆหน่อยๆครับ
ตามมา เออ อืม โอ้แปลกเนอะคือพอเริ่มมีเงินปุ๊บนึกถึงที่ดินก่อนเลย ชีวิตมาแนวนี้มาก
อ่าใช่ใช่มันมันเป็นเพราะเกมเศรษฐีแน่เลย
<laughs> เพราะเกมเศรษฐีอิทธิพลจากเกมเศรษฐีใช่ไหมคะ
<laughs> ฮะฮะ
ที่ดินผืนแรกที่ซื้อเองนี่ ย่านไหนอะไรยังไงคะ
ก็สุดท้ายมันก็กลายเป็นตัวที่สร้าง Service Apartment นั่นแหละครับ
อืม
ครับก็ย่านอ่าเป็นตรงประชาชื่นธุรกิจบัณฑิตครับ
อืม อืม ทำไมถึงคิดทำ service apartment คะที่บ้านทำมาก่อนหรือว่า
เอ่อที่บ้านทำธุรกิจหลายหลายอย่างครับแล้วก็เอ่อหลังๆมาก็มีซื้อขายที่ดินบ้างแล้วก็อืมพอเราโตมาเราก็ไม่ค่อยไปยุ่งด้วยเราก็ทำของเราเองเล็กๆน้อยๆฮะ
อืม อืม อืมค่ะ
ฮะคราวนี้เอ่อเริ่ม service apartment เพราะอะไรคือมันจะมีแต่คนบอกกันพวกพอดีเอ่อพอดีภรรยาเนี่ยเขาทำงานธนาคาร
ค่ะ ค่ะ
ฮะบอกกันว่าโอเคเรียวรวยมาก็ไปทำ
ไปกู้
<laughs> รวยมาก็ไปทำอพาร์ตเมนต์นะจะได้มีเก็บกินไว้เอ่อช่วยลูกช่วยหลานนานๆเออ
เสือนอนกินใช่ไหม
ฮะแต่หารู้ไหมว่าเอ่อถ้าทำตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ยที่เรายังไม่ไม่ค่อยพร้อมมากคืออพาร์ตเมนต์ต้องเป็นคนที่มีเงินเหลือเพราะไปทำเช่าใช่ไหมครับ
อ่า ค่ะ อืมค่ะ อืม ค่ะ
เช่านี่มันเป็น long term investment
อืม
กลายเป็นว่าเราไปริอ่านทำก่อนเวลาอันควร
เออ เออ
มันก็เหนื่อยเหมือนกันกว่าจะเสร็จเสร็จมาเสร็จมันก็ต้องบริหารคนเช่าค่าเช่า
อืม
บางเดือนก็พอส่งแบงก์บ้างไม่พอส่งแบงก์มันก็ต้องเติมเงินเอง
อืม อืม คือคือปลีกย่อยมันเยอะเหมือนกันเนาะอพาร์ตเมนต์
พอเรา ใช่ใช่เอ่อถ้าถ้ายังไม่ strong เรื่องเรื่อง financing มากๆเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปทำเช่าฮะ
ค่ะ อ่าอื
การไปทำเป็นโปรเจกต์เป็นเรื่องเป็นราวมันก็ลำบากหน่อยครับ
ม อืม
ก็ก็เลยว่าโอเคไปลองของขมตั้งแต่แรก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะไม่ได้กินของหวานก่อน
อ๋อลองของขม เราเรียกกันว่าของขมใช่ไหมคะ
ก็เลย ฮะฮะก็สุดท้ายมันก็ผ่านมาได้แหละโอเคมันก็
ค่ะ
ได้ทำให้เราได้ได้เก็บเงินเก็บทองทุกบาทตอนนั้นเนี่ย
อืม
มันต้องเข้าเข้าตัวโปรเจกต์หมดเลย
อืม
ฮะเพราะเราก็ไม่ได้เอาเงินที่บ้านมาทำเรากู้เงินแบงก์เองทำเองทุกอย่าง
อืม
ครับ
จากตอนตอนนี้ยังอยู่ไหมคะเนี่ยอพาร์ตเมนต์นี้
เพิ่งขายไป
เพิ่งขายไป
ครับไม่ค่อยได้ไปดูเลย
จากของขมปัจจุบันมาเป็นของหวานไหมคะเนี่ยคอนโดหลายๆที่นี่ของหวานไหม
อ่าอ่าอ่าก็ทำทำขายมันดูจะหมุนรอบได้ง่ายกว่าครับครับเพราะว่า
อืม อืม
เงินก้อนมันก็จะเข้ามาไวกว่าใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
อพาร์ตเมนต์นี่มันต้องรอคืนทุน
อืม
คืนทุนถึงจะได้กำไร
อืม
ฮะเป็นเรื่องไปแล้ว
ค่ะ คือแต่ถือว่าถ้าเป็นลงทุนหลักๆนี่ตอนนี้ลงทุนในพวกอสังหาริมทรัพย์เลยป่ะคะ
ก็ทำเป็นบริษัทขึ้นมานะครับก็บริษัทเดิมที่ผมทำ
อืม
Service Apartment ก็ใช้ชื่อ La Vie en Rose อันนี้ก็ทำมา
อืม
เจ็ดแปด ปีแล้วนะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยเป็นคอนโดมิเนียมก็ตั้งบริษัทมาชื่อ
ค่ะ
Origin Property ตอนนี้ก็ทำมาสักสี่ปีห้าปีแล้วนะครับ
อืม อืม
ก็เริ่มจากซื้อที่ดินก่อนนะครับแล้วก็มี timing right time มีเวลาที่เหมาะสมนะครับเราก็
อืมอืม
โอเคคราวนี้เป็น investment ที่โอเคถึงมันจะดูว่า หวานไม่หวานเนี่ยมันก็ไม่ไม่ใช่ง่ายนะครับมันก็ขึ้นอยู่ว่าทำแล้วขายได้ไหม
ค่ะ อ่าอืม
นะครับ พอดี จังหวะมันโอเคเราทำ โปรเจกต์แรกตอนก่อนรถไฟฟ้าแบริ่งจะเปิดแล้วก็เสร็จเนี่ยตอนที่รถไฟฟ้าเขาเปิดพอดี
อ
ครับมันืก็มี
ม
คนตอบรับดีเพราะเป็นโปรเจกต์พร้อมอยู่แล้วก็ได้ใช้รถไฟฟ้าเลย
ค่ะ
แล้วขายในราคาที่เป็นก่อนรถไฟฟ้าเสร็จ
อ่า
ฮะ
เอ๊ะอย่างนี้คนทำนี้ต้องอ่านอ่านอ่านแนวเรียกอะไรอ่านเกมไหมคะว่า
ฮะ ใช่ใช่
เพราะว่าตอนมาทำที่นี่ปุ๊บ ตอนนั้นยังมีแค่อ่อนนุชถูกไหมคะ แต่ตอนนั้นทราบแล้วว่ารถไฟฟ้าจะมาถึงนี่
ฮะ ฮะ ใช่
อื
ก็ต้องต้อง
ม
เล็งหน่อยนึง
เล็งหน่อยเล็งเป้า
เออต้องเล็งด้วยเกรงด้วย <laughs> เกรงด้วยเกรงด้วย
<laughs> เออค่ะเออ
นะฮะฮะฮะก็ ฮะก็ก็ผมผมมองว่าตรงแบริ่งเนี่ยมันน่าจะคล้ายๆอ่อนนุชนะครับด้วยความที่มันเป็นสถานีสุดท้ายแล้วก็เป็นส่วนต่อขยายสายสุขุมวิทซึ่งสุขุมวิทเนี่ยต้องยอมรับว่ามันมีลูกค้าที่เป็นทั้งทางชาวไทยต่างชาติทุกรูปแบบเลย
อืม อืม
คนก็ต้องการมาใช้ Facility ของสุขุมวิทกันเพราะมันมีทั้งห้างมีร้านอาหารมีแหล่งไลฟ์สไตล์
อืม
ที่น่าสนใจเยอะๆนะครับ
อืม ค่ะ
ก็พอขยายมาตรงแบริ่งบางนาแบริ่งเนี่ยเราก็มองว่าเอ๊ะตรงนี้เนี่ยเอ๊ะมันยิ่งดีไปใหญ่ว่า มันมี location demand มันก็พร้อมอยู่แล้วเพราะว่าคนบางนาแบริ่งสมุทรปราการหรือว่าไปทางบางนาตราดชลบุรีเนี่ยพวกนี้เขารายได้เขาสูงมีกำลังซื้อกระเป๋าหนักเอางี้เดียว
ค่ะ อืม อืม อืม
<laughs> ฮะก็รายได้ตรงนี้เนี่ย top four ของประเทศก็อยู่ตรงนี้
อืม
นะครับ รายได้ของจังหวัดที่ที่มากที่สุดก็โอเคกรุงเทพ
อืม
อันดับสองตอนนี้เป็นสมุทรปราการเท่าที่ข้อมูลที่ผมมีตอนปีห้าสามนะครับแล้วก็อันดับสามเนี่ยเป็นระยองอันดับสี่เป็นชลบุรี
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
อื
ตรงแยกบางนาเองเนี่ยมันก็เป็นส่วนเชื่อมกันระหว่างจังหวัดกรุงเทพชลบุรีสมุทรปราการ
อืม
นะครับ
อืม
ลูกค้าผมมียาวไปจนถึงอมตะนคร
โอ้
ถ้าทางสมุทรปราการก็ยาวไปจนถึงปากน้ำบางปู
ค่ะ จริงๆก่อนจะไปพูดถึงรายละเอียดว่าเรื่องของการลงทุนส่วนบุคคลของคุณคุณพีระพงศ์นะคะ
ครับ
อยากถามอันนี้กันอยากถามส่วนตัวนิดนึง คือไอ้แฟชั่นซื้อคอนโดปล่อยเช่าเนี่ย นาทีนี้มันยังไปได้ไหม ถ้าคนจะซื้อแล้วแบบ
เอ่อ
อย่างสมมติการคิด โอ้วันนี้คุยหมดละ
ฮะ
อยากซื้อสักห้องไว้ปล่อยเช่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ ก็ก็ฝากให้ดูเป็นทำเลที่เราไปซื้อแล้วไม่เราไปในช่วงต้น
อืม
อย่าซื้อแพง
อืม
ใช่ไหมครับเหมือนหุ้นน่ะ
อืม
ถ้าเราซื้อแพงไปเนี่ยผลตอบแทนมันก็น้อยก็คือ
ค่ะ
dividend มันน้อยหุ้นถ้าเราซื้อแพงพอหารต่อราคาที่เราซื้อเนี่ยคนอื่นเขาได้ได้
อืม
return เยอะเราได้ return น้อยเพราะเราซื้อตอนแพงแล้วเพราะนั้นเนี่ย
อืม
การที่จะซื้อราคาไม่แพงได้เนี่ยมันก็ต้องไปในย่านใหม่ๆนะครับที่เขาเพิ่งไปลงกันมีต้นทุนที่ดินในราคาที่ไม่แพงมาก
อืม
นะครับ
อืม
อันนี้ผมก็พยายาม บอกน้องๆทีมงาน Sales and Marketing เราเนี่ยโอเคย่านที่เรามาทำเนี่ยมันเป็นเป็นย่านที่ Product Condo มันเพิ่งมานะนะครับแล้วก็ต้นทุนที่ดินที่เรามี
ค่ะ
Land Bank อยู่หรือว่าเราซื้อใหม่เนี่ยมันไม่สูงนะ
อืม
เราขายไม่ต้องแพงมาก
อืม
นะครับแล้วก็ให้ลูกค้าไปซื้อไป สักพักหนึ่งขายต่อก็ยังมีกำไรช่วงระหว่างทางก็มีค่าเช่านะครับ
อืม อืมอืม
ค่าเช่าแถวนี้ได้เยอะได้ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ผมมอง
ได้เยอะกว่าในเมือง ได้เยอะกว่าในเมืองเหรอคะ
ฮะฮะใช่ครับในเมืองนี้ได้ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ผมมองว่ามันก็จะมีย่านทาง บุตรอ่อนนุชแบริ่งแล้วก็ย่านที่เป็นตากสินบางหว่าช่วงนั้นมันก็มีออฟฟิศที่ คนไปไปเช่าอยู่ตากสินบางหว่าแต่ว่าดิ่งเข้ามาตรงสาทรเพราะใช้
อืม
บี ที เอส เหมือนกันนะครับ
อืม อืม
ก็จะดูดีกว่า
ค่ะ
ส่วนไอ้ตัว เส้นเส้นไอ้ตัวใต้ดินพวกนี้มันวิ่งเป็นวงกลมมันก็
อืม
มันเจาะทำเลที่เป็นทำเลที่แพงอยู่แล้วนะครับพระรามเก้า
อืม
ตรงสามย่านหรืออะไรตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้
ค่ะ
เป็นเป็นเหมือนก้างปลาที่มาจากนอกเมืองวิ่งเข้าในเมืองนะครับมันก็เลยโอเคถ้ามองความโดดเด่นเนี่ย
อืมอืม
ของสถานีที่ใช้แล้วมีรถไฟฟ้าเปิดแล้วให้บริการแล้วเนี่ยบางนาแบริ่งอ่อนนุชแบริ่งหรือว่าตากสินบางหว่าก็ดูดี
อืมค่ะ
ฮะ ตากสินเนี่ยเราก็อาจจะต้องไปจับสถานีปลายทางหน่อยนึง
อืมไปฝั่งนู้นเลย
ครับ โพธินิมิตรที่เพิ่งเปิดใช้อันนี้ไปได้ใช่ไหมครับ
อ่า ค่ะอืม
มันก็ยังไม่แพงมากถ้าถ้าจับตรงวงเวียนใหญ่กับตากสินเองเนี่ยตอนนี้มันแพงแล้ว
อืม
ครับ
อืม
ฮะมันก็มีโอเคมีสายสีม่วงใช่ไหมครับที่ ที่อยู่ฝั่งนนทบุรีมันก็ค่อนข้างเยอะช่วงนี้ supply เยอะ
แสดงว่า
นี่ก็ต้องระวัง
Developer เองก็ต้องคอยสแกนหาที่ใหม่ๆที่ที่
ใช่ใช่
ความเจริญ
ฮะ ฮะ
ล้อตามไปคนจะซื้อคอนโดปล่อยเช่าหรือเก็งกำไรก็ต้อง
ฮะ ใช่ใช่
ทำกันบ้านน้อยไม่ไม่ไม่แพ้กันใช่ไหมคะอ่า
ต้องทำกันบ้านต้องทำกันบ้านใช่ครับครับ ฮะผมว่าดูดูตรงนี้มันก็จะมีมี growth ของมันเราไปทำ return จากการเช่าก็ได้ อ่ากำไรเยอะกว่า
ค่ะ
ครับ
อ่ แหมเป็นคนอสังหาที่เรารู้เรื่องของอสังหาไป น้ำจิ้มน้ำจิ้มแล้วนะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนอสังหาที่ไม่ได้ลงทุนเฉพาะอสังหาค่ะ มีทั้งหุ้นมีทั้งทองไม่รู้มีอย่างอื่นด้วยอีกหรือเปล่า เดี๋ยวช่วงหน้าคุยกับคุณพีระพงศ์กันต่อค่ะ